เผลอถ่ายงงมากอ่ะถ่ายเลยแล้วกันอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนพอดีวันนี้นะคะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยากจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะซึ่งเช้านี้นะคะเราก็จะไปฟิตเนสนะคะไป cardio 1 ชั่วโมงเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไป ถ่ายรูปหาที่ถ่ายรูปกับพี่แอร์อีกหนึ่งที่นะคะจะไปทำผมกันซึ่งเป็นอะไรที่จินแบบไม่เคยทำมาก่อนแล้วมันจะแบบเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอ่ะ เจ้าป้า จะไป cardio เฉยๆนะคะเดินประมาณชั่วโมงเดียวอะไรอย่างงี้ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวเรา กลับบ้านแต่งตัวไปคาเฟ่กันดีกว่านะคะ นี่ outfit วันนี้เราก็พักทานข้าวก่อนนะทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะหลังจากที่เราฟิตเนสเสร็จเราก็จะตายก็คือตอนแรกอะจะไปโรงแรมใดๆใช่ไหมแต่พอเสร็จคิดไปคิดมาเดี๋ยวถ่ายรูปแถวนี้ก็ได้ขี้เกียจเดี๋ยวเราจะต้องทำผมกันนะคะก็เลยกินข้าวเสร็จเราค่อยว่ากันตอนนี้นะคะเราไปเก็บมุมถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แอร์กำลังจะขึ้นไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวจินต้องลงมาถ่ายให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือพี่สาวเรานะคะซึ่งผมชีก็จะ7 วัน 7 ทรงเสียหน่อยเพราะว่าเปลี่ยนสีตลอดเปลี่ยนทรงตลอดนะคะเข้าไปเยี่ยมชมใน IG ได้ดูทรงผมแต่ละทรงคือแบบว่าทุกอาทิตย์เลยนะคะเดี๋ยวเรารอชีเปลี่ยนชุดนะคะสังเกตจีนกับพี่แอนนี่จะคนละสไตล์กันเลยเนาะ พี่แอนเขาจะเป็นแบบ
คน
สายแบบว่าสีสันสดใสอะไรอย่างนี้ส่วนจีนก็จะ นั่นแหละช่างเถอะ เราจะ
นี่คืออะไรวิดีโอ
เสร็จแล้วจ้ะ
เฮ้ยอายชาวเน็ตสวยไหมคะทุกคน
โอ้โหเจ้าป้าพามาชั้นดาดฟ้าเพื่อนๆเอาซะกรูลืมตาไม่ขึ้นนางก็จุบแว่นจีนไปแล้วนางบอกว่าตอนนี้จะเป็นธีมสปอร์ตลืมตาไม่ขึ้นค่ะ ดูภาพเองเนาะช่วยดูไม่ได้แล้วตอนนี้อันนี้ถ่ายวิดีโอเนาะ
บอกลาขอโทษกิมิโมโตะ
อะไรนะนั่งท่าอะไรนะ กิมิโนโตะค่ะไม่โมค่ะ
เออหางก็จะเป็นอะไรอย่างงี้
ก็ยังวิดีโอ ต่างๆ นี่นะคะเมื่อวานเราก็ไปเตรียมพร้อมสระผงสระผ้ามาเรียบร้อยอันนี้ก็คือพี่ฝนนะคะเดี๋ยวจะให้คอนแทคเอาไว้สำหรับใครที่อยากถักผมทรงต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะใส่สีใส่อะไรอันนี้คือแบบว่าทำได้หมดแต่ว่าสีอะต้องถามพี่แอร์เพราะว่าพี่แอร์เขาเป็นคนซื้ออะซื้อที่ไหน
ต่างๆนะคะ จริงก็คือ อาลีบาบา
ซื้อที่อาลีบาบาเส้นละเท่าไหร่ไม่ใช่เส้นดิก้อน
ปอย
ปอย
ละประมาณ2
ละ
เหรียญอะไรเงี้ย 60
ต้อง search ว่าอะไร
artificial Fiber Hair น่าจะใช่
อ่ะคนตัดต่องงแล้วพูดช้าคนตัดต่องงแล้วต้องพิมพ์ว่าอะไรนะคะ
Fiber Hair Fiber Hair ก็เจอ
อ่ะเนี่ยเพื่อนๆชอบสีไหนก็ไปสั่งกันนะคะส่วนพี่แอร์เขาก็จะชอบแบบว่าแนวแอเรียลเป็นสีชมพูสีฟ้าอะไรแบบนี้จีนก็แอบดอยพี่สาวมานิดหน่อยจีนเลือกแต่สีฟ้านั่นเองนะคะอันนี้พี่ผลเขาก็กำลัง
ก็แมทชิ่งเอาเอง นะฮะ นิดหน่อย
แบ่งให้อยู่นะคะจีนก็คือกะจะถักเปียธรรมดาเนี่ยแหละทุกคนสองข้างแค่นี้นะคะเพราะว่าเหมือนช่วงนี้เรามีชุดสีฟ้าเยอะนะคะก็เลยอยากจะลองฉีกดูทำผมสวยๆถักเปียมีสีอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูหัวพี่แอลว่าเป็นไงเพราะว่าเจ๊แกล่อทุกสีเลย
นะคะ
วันนี้นะคะ
น่าจะนานประมาณ30 ปีกว่าจะ
ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าจีนหัวจีนก็น่าจะไม่นานมากนี่นะคะก็คือเฉดสีสี่สีที่เราเลือกไว้นะคะนี่ประมาณนี้เลย เริ่มเลย นี่ ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเอาเลยค่ะตอนเด็กๆโดนคุณยายมัดผมให้แบบชิน <laughs> ตอนเด็กๆคุณยายมัดให้ทีนี้คือแบบว่า
อินมาก วัดทีนี้ปวดไมเกรนเลยเด้อ
ตา เป็นอย่างเงี้ย
ดูสิรักเขาขาดใจแต่ต้องตื้อเขา
เอองง
นี่
อ๋อฉันเรียกเขาอะไรรู้ป่ะดีเพรียน
ดีเพียนดีเพียน
ดีเพรียน
ฉันว่าคือแบบดีพีริน
ดีพี่เรน
ไม่มันเป็นชื่อค่ายไง ดีพีก็มีแบบ
อ๋อ บอกให้พี่สาวลุกไปถ่ายข้างหลังให้หน่อย ยังนั่งอยู่ที่เดิมบอกแป๊บหนึ่งงงมาก
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาครึ่งทางแล้วนะคะ
ฝึกหน่อยฝึกเป็น
พี่เลี้ยงนางงามเหรอจ๊ะเออสวยสวยอ่ะโอ้โหแมทสีเก่งหนึ่งเออนะ
อ่ะจ้างไง จ้างไง feel แบบ
หอมหอมหนึ่ง
เหวี่ยงได้คิดอะไรไม่ออกก็เหวี่ยงคิดอะไรไม่ออกก็เหวี่ยง
ว่าจะแบบปาร์ตี้ ปาร์ตี้EDM หรือแบบ
ดัดได้อะไรได้ทำเป็นรูปหัวใจได้ไหม <laughs> มาทุกคนเราจะมาเริ่มอีก้ข้างกันแล้วนะคะและแล้วทุกคนค่ะน้องจีนก็ทำเสร็จแล้ว
ใครว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได
feel แบบแม่เปียดื้อมากโอ้โหแม่ข้างหลังก็แบบ เอ๊ะ สวยมากอุ้ยใครสนใจนะคะเดี๋ยวจินให้ contact พี่ผลเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเทศกาลอะไรต่างๆอยากลองทำผมทรงอะไรส่ง ref ไปได้ส่งสีอะไรที่แบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ยคือเลิศนี่นะคะคือหัวพี่แอร์ล่าสุดนะคะก็ ไม่ใช่อะไรหรอกมาถ่ายเพราะว่าจะกลับบ้านแล้วค่ะ feel รุงกินน้ำ <laughs> 7 4 7 ศอก
เรื่องงานมาก
นี่เนี่ยรีวิวผมก่อน
ผมว่า รีวิวผมก่อนหนึ่งก่อนเมา ถามว่าเจ็บไหม
สวยงาม
ก็คือมากตอบเลยว่ามากนะคะ
ไหนขอดูชุดหน่อย
ชุดออฟฟิศนี่ก็ธรรมดาธรรมดานะคะจะเป็นแบบ เหมือนชุดอยู่บ้านเห็นจะหน้าหนาวก็เลยแบบใส่เสื้อแขนยาวซะหน่อยไหมเองนะ
นิดหน่อย นี่วันนี้เราจะไปไหนกันคะเนี่ย
เรายังไม่รู้นะว่าเรา
เรายังไม่เราไป SK เรานัดแล้วไง
ไป Escape แต่ว่าเราอ่ะชุดเล่นใหญ่มากเหมือนเราจะไปยาวอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือไปถ่ายรูปนะคะภารกิจของวันนี้
เล่นใหญ่เล่นโต โอเค โอเค ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะที่ Escape เนาะร้อนมากจริงนะคะคนถ่ายก็ร้อนด้วย
แต่ว่าเป็นธีมหนาวๆวันนี้คอเต่ามานะคะเป็นหนาว
คือเดินคนเดียวไม่เขินนะเดินกับพี่แอร์ปุ๊บเขินเลยต่อไปคิวจีนนะคะแล้วพี่แอร์ก็จะเปลี่ยนชุดชุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะเสร็จสิ้นกันสำหรับจ็อบผมนะคะ ชุดที่ 485 ของวัน เซรามงเซรามอนต่างๆถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนโอ้โหวันนี้เหนื่อยมากนะคะคลิปนี้นะคะก็เอา vlog มาฝากเพื่อนๆนะคะเป็นวันที่จีนแบบว่าออกไปหรือว่าใช้เวลาร่วมกันกับพี่สาวพี่แอกีของเรานี่เองนะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการทำผมนะคะยังไงจีนจะใส่ไว้ให้ทั้งในคลิปแล้วก็ใส่ไว้ให้ทาง description box ด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะจะบอกว่าพี่ฝนเขาน่ารักมากเป็นคนที่แบบสุภาพนะคะแล้วก็แบบว่าน่ารักมากจริงๆนะคะอยากให้คนไปทำกับพี่เขาเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าทำสวยมากจริงๆเนาะก็โอเคประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go. Through the